สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของเขาคนนั้นนะคะแต่เราจะมาส่อง ความลับในใจเขาที่เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยไม่มีใครรู้เรื่องเลยนอกจากเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะขออนุญาตเทวดาประจำตัว ของคุณและเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงนะคะเป็นการไปส่องความลับที่อยู่ในใจเขานะคะว่าเขาปกปิดอะไรคุณอยู่ ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ คนรักเก่าก็ได้คนคุยเก่าก็ได้หรือว่าคนคุยปัจจุบันก็ได้นะคะแฟนใหม่ก็ได้ วอเตอร์ธน้ำมีนกรกฎพิจิกซัน คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ ซัตเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลูโตธาตุลมมิถุนกุมแคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำมาราศีเมษราศีพิจิกนะคะแล้วก็ซักเซเตเรียส ราศีธนูชาวธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขา22 24 4 13 17 19 9แล้วก็23นะคะ ลัคนาราศีไม่มีนะไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเขาเลยเพียงแค่นึกถึงใบหน้าของเขาคนที่คุณถามถึงนะคะไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนเรามาดูกัน ก่อนอื่นนะคะเรามาดูว่า คนคนนี้ คนที่คุณอยากจะไปส่องความลับ นะคะของเขาที่เขาปกปิดคุณและคนอื่นๆอยู่เนี่ย เขาเป็นใครในชีวิตของคุณ ขอดูคำใบ้10ใบนะคะเขาคนนี้เป็นใครในชีวิตของคุณ The Fool ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ The Fool ยังไม่มีสถานะนะคะ ความสัมพันธ์ก็ มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่อาจจะเหมือนกับว่า คือก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแต่คือมีความสัมพันธ์ที่เป็นคนรู้จักกันเป็นคนที่ชอบรู้สึกชอบรู้สึกว่าเจอคนนี้แล้วนะคะอบอุ่นอ่อนโยน น่ารักอัธยาศัยดีสเปคใช่เป็นกลุ่มเพื่อนนะอาจจะเป็นเพื่อนในอดีตเพื่อนในที่ทำงาน นะคะแล้วก็รู้สึกว่า มีใครคนใดคนหนึ่งที่อาจจะคิดมาก ไปกว่าเพื่อนนะคะในความสัมพันธ์พิเศษตรงนี้แต่มันมีหนึ่งดาบอยู่ก็ยังไม่รู้ว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะหาความชัดเจนได้ตรงไหนเพราะว่ามันเป็นการพูดคุยนะคะเล็กน้อยนะถึงปานกลางเนาะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะมี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความรู้สึกมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นพิเศษ หรือว่ามีการส่งข้อความหาเยอะมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นพิเศษ แชทหนักขวา หรือว่านะรู้สึกไปไกลแล้ว รู้สึกอยากจะจริงจัง แต่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่รู้อิโหน่อีเหน่นะคะ ไม่รู้ประสีประสา หรือว่ายังมีคนอื่นๆในความสัมพันธ์อยู่นะ ก็เลยทำให้ แอบรักเขาข้างเดียว ฮือนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าอยากจะจริงจัง ถ้ามีโอกาสก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ให้มันมากกว่าความเป็นเพื่อนนะคะ ถ้าแบบมีการพูดคุยอย่างสม่ำเสมอ นะคะ มาเดี๋ยวเราดูกันว่า ความลับ ที่อยู่ในใจ นะคะ ของใครคนนั้นคนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาปกปิดอะไรคุณอยู่ นะคะ ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีจนมาถึงปัจจุบันนี้เลย นะคะ เขามีเรื่องอะไรที่ปกปิดคุณอยู่ ขอดูหลายๆเรื่องหน่อยนะคะ ให้ไพ่กลับหัวสลับสับเปลี่ยนกันบ้าง ส่องความลับที่อยู่ในใจของเขาคนนั้นนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็มีเรื่องราวที่ปกปิดคุณ ซึ่งคุณอาจจะมีความระคาย หรือว่าสงสัยในความสัมพันธ์ว่าทำไมถึงไม่ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าไม่ได้ไปต่อ ความลับ เรื่องที่หนึ่ง The Hangman เป็นความลับนะคะที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน The Hangman มีความรู้สึกว่าเขาคนนี้ คิดมากคิดเยอะในความสัมพันธ์มากๆนะ เขาต้องการที่จะเหมือนกับ มีในเรื่องของการรักษาความถูกต้องนะ โดย กฎหมาย อาจจะมีในเรื่องของความรักที่เขามีความสัมพันธ์ที่เขามีมันมีในเรื่องของกฎหมายบังคับ ทำให้เขาไม่สามารถที่จะนอกลู่นอกทางหรือว่าทำอะไรที่มันนอกกรอบนะคะ กติกากฎเกณฑ์ได้นะ แต่ในความรู้สึกคือก็อยากจะนอกกรอบนะ ก็อยากจะทำอะไรที่มันเหมือนกับว่า ผิดลู่ผิดทางนะคะ <laughs> ผิดศีลธรรมอยู่นะ เพราะว่ามันมีสามดาบอยู่นะคะ กับคนคนนั้นที่เขาคิดถึงรักแล้วก็นะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คือมันมีในเรื่องของกฎหมายมาบีบบังคับเขา เขาอาจจะแต่งงานมีครอบครัวแล้ว เขาอาจจะมีพันธะเก่า ความสัมพันธ์เก่าที่มันมีกฎหมาย มีข้อบังคับผูกมัดเขาอยู่ ความถูกต้อง ความยุติธรรมผูกมัดเขาอยู่ จึงทำให้เขาไม่สามารถที่จะ take action พูดคุยหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณได้ ทั้งๆที่ใจมันโคตรอยากเลยนะ ใจของเขาเนี่ยคือแบบถูกใจคุณ ชอบคุณนะคะ แต่มันทำไม่ได้ เนาะมีกฎหมายบังคับมีความไม่ถูกต้องนะคะบังคับอยู่ก็เลยเหมือนกับว่าต้องเก็บอาการเก็บความรู้สึกกระดีกระดานะคะจริงๆแล้วก็รู้สึกชอบคุณนั่นแหละ และความลับที่สอง ที่อยู่ในใจเขาที่เขาปกปิดคุณ กับสิ่งที่เขา พูด หรือว่าแสดงออกไปกับคุณ ที่มันจบกันไปที่ความสัมพันธ์มันห่างหายกันไป เมื่อครั้ง ที่ผ่านมานะคะจนถึงทุกวันนี้ เขามีความรู้สึกสัมผัสรับรู้ได้ว่า คือคุณเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของเขาเนาะอารมณ์นี้เลยเหมือนพรหมลิขิตนะจัดสรรนำพาให้มาพบกัน แต่มันก็ช่างเป็นอะไรที่มันเหมือนกับว่า มันผิดที่มันผิดเวลาก็เลยไม่สามารถที่จะสานสัมพันธ์ต่อไปกันได้ พรหมลิขิตนำทางชักพา ดลบันได้เรามาเจอกันอารมณ์นี้เลยนะคะแต่ รู้ทั้งรู้ว่าใช่ นะต้องใช่แน่ๆแต่มันเป็นอะไรที่พูดยากนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะ take action ได้ รู้ว่าคุณคือคู่รักรู้ว่าคุณคือพรหมลิขิตนะคะนำพาให้มาเจอกันแต่ไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์เก็บไว้ในใจก่อนเพราะว่าอาจจะมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งอยู่นะคะก็เลยต้องแบบจบเงียบนิ่ง นะไม่แสดงออกความรู้สึกใดๆไม่ให้ความหวังใดๆกับคุณนะคะ และความลับที่อยู่ในใจเขา ที่ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง คุณกับเขาเนี่ย แอบเจอกัน แอบคบแอบคุยกันแอบรู้สึกดีๆต่อกัน โดยที่ความสัมพันธ์เนี้ยเขาอาจจะไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยรู้กันอยู่สองคน นะส่องกันไปก็ส่องกันมานะคะยึกยักยึกยักอยากจะคุยอยากจะสานสัมพันธ์แต่ติดที่ความสัมพันธ์เก่านะคะภาระเก่าครอบครัวเก่า นะที่มันเหมือนกับมีทั้งในเรื่องของสายสัมพันธ์หลายอย่างนะคะที่มันผูกมัดเขาทำให้เขายั้งความคิดความรู้สึกที่จะพัฒนากับคุณชอบคุณมาก นะคิดถึงคุณมากส่องดูคุณตลอดเวลาแต่ต้องนะคะหักห้ามความรู้สึกนะทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสอยากจะพัฒนาความรักสัมพันธ์นะคะเรียกว่าใจแทบขาด เนาะร้อนร้อนแต่ทำอะไรไม่ได้นะคะ และความลับในใจเขาที่อยากเล่านะคะโอ้ไม่อยากเล่าให้คุณฟังหรอกนะที่เขาปกปิดปิดบังคุณไว้กินไม่ได้นอนไม่หลับ นะตั้งแต่วันที่คุณกับเขาเนี่ยไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันตั้งแต่ครั้งนั้นเลย ห่างหายกันไป ภายในใจของเขาก็ยังคิดถึงแต่คุณ นะ รักคุณนะหลงคุณนะแต่เหมือนกับว่านอนคิดละเมอเพ้อพกคิดถึงแต่คุณเพียงฝ่ายเดียวนะคะก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือมันก็ไม่มีใครช่วยได้คือมันคุยกันสองคนนะมันแอบจี้จ้ากันสองคนมันแอบรู้สึกดี spark กันสองคนเป็นเหมือนรักแรกเป็นเหมือนความรู้สึกที่แบบ ทำให้ตัวของเขาเนี่ยมีความสุขมากๆแต่มันก็แอบแฝงปนไปด้วยความทุกข์ระทม นะคะซึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีความสัมพันธ์ที่มันจริงจังอยู่แล้วนะคะมันทุกข์มากเลยนะคะทางนั้นก็อยากไปหาทางนี้ก็ยังคาราคาซังอยู่ เนาะและความลับที่อยู่ในใจเขาที่เขาไม่ได้เล่าให้คุณฟังเลย เขาพยายามหลายครั้งกับการที่จะไปจัดการความสัมพันธ์ที่มีอยู่อะนะความสัมพันธ์ที่มันเป็นปัญหาความสัมพันธ์ที่มันเป็นคาราคาซังไปตกลงแล้วไปพูดแล้วไปทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะไปเคลียร์แล้วไปขอแล้วนะคะขอความสัมพันธ์นั้นแล้วหรือว่าพยายามที่จะเหมือนกับทำตัวให้ไม่น่ารัก <laughs> นะทำตัวแบบเรียกว่าไม่มีความรับผิดชอบนะคะแต่คนของเขาเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรไงคุณ นะคนที่ผิดก็คือเขานี่แหละ นะก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เขาใจอ่อนนะคะ ใจอ่อนหันกลับไปดูแลครอบครัวหันกลับไปดูแลคนคนนั้นที่อยู่ที่บ้าน นะที่แบบ อาจจะมีการที่ นั่งเศร้าน้ำตาซึมอยู่นะนั่งรอคอยทำกับข้าวรอเขาทุกเย็นทุกวัน นะจนเขารู้สึกใจอ่อนนะไม่กล้าที่จะนอกลู่นอกทาง นะคะไปเจอคุณไปหาคุณไปพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ทั้งที่รู้สึกดีกับคุณมากกว่าคนเก่าที่มีอยู่ แต่ทำอะไรไม่ได้สงสารคนที่บ้านนะคะ แม้จะไม่ได้รักกันแล้วก็ตามแต่ นะดูพ่อคุณนะคะใจดีอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ และความลับที่อยู่ในใจเขาที่ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ใจของเขา ในความรู้สึกเนี่ย เขาไม่ได้คิดที่แบบจะกลับไปปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมนะคะที่เขาเคยทำไม่ดีกับคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าเลยนะ เป็นการที่แบบว่าคือทำตัวเจ้าชู้ทำตัว สำเร็จเทเมาอะไรก็ได้ที่ทำให้คนรักเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าแฟนเก่าของเขาเนี่ยเดินหนีไปจากเขาเองนะคะไม่แสดงความรักใดๆแต่เหมือนกับว่ายิ่งเขาทำเมินเฉย นะนิ่งใส่คนรักเก่าของเขาเนี่ยยิ่งทำให้ คนรักเก่าของเขายิ่งแบบหึงหวงเขาอะ อยู่ดีๆเหมือนจะบอกเลิกอยู่ดีๆเหมือนโกรธเหมือนโมโหแต่อยู่ดีๆนะคะ กลับ ไม่ยอมให้เขาไปซะงั้นไม่ยอมเลิกกับเขาซะงั้นตอนแรกก็ทะเลาะกันบ้านแตกนะคะพอเอาเข้าจริงๆพอเขาจะเลิกจริงๆพอเขาจะจบจริงๆไอ้คนคนนั้นอะนะภรรยาเก่าที่บ้านอะสามีเก่าที่บ้านไม่ยอมไปค่ะไม่ไปนะคะฉันจะอยู่แบบนี้แหละเธอไม่รักฉันก็ช่างเธอเธอจะทำพฤติกรรมแย่ๆก็ช่างเธอทั้งๆที่เขาแบบปฏิบัติตัวนะทำตัวไม่ดีนะกับคนรักคู่รักแล้วนะคะคิดว่าจะเลิกกันได้แล้วแต่สุดท้ายแล้ว ก็ไม่ไป <laughs> คนนั้นก็ไม่ยอมนะแล้ว ความลับที่อยู่ในใจเขาที่อยากจะเล่าให้คุณฟังก็คือเขารอโอกาสที่ ครอบครัวของเขาหรือว่าความสัมพันธ์ของเขาอะที่มีอยู่ตอนนี้เวลา ที่เป็นครอบครัวกันอยู่เนี่ยจะมีปากมีเสียงกันจะทะเลาะเบาะแว้งกันจะมีปัญหากันแล้วค่อยไปประมาณที่แบบ สงสารนะคะเห็นอกเห็นใจไอ้คนที่อยู่ที่บ้านนะคะเมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมก็ไม่รู้นั่งรอระยะเวลาที่มันจะหมดเวรหมดกรรมหมดวิบากกรรมซึ่งกันและกันเนี่ยคือจะให้เขาเดินออกมาเองไม่ได้ เขาไม่กล้าที่จะทำผิดไม่กล้าทำไม่ดีกับคนรักเพราะว่าคนที่ผิดครั้งแรกก็คือเขาแต่ตอนนี้เวลานี้รู้สึกว่านะคะคนของเขาก็ไม่ยอมให้เขาออกมาไม่ยอมให้เขาไปเริ่มต้นใหม่ไม่ยอมให้เขาไปมีชีวิตใหม่ฉะนั้นมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ตัวของเขาเนี่ยก็ยังหวังว่า คนของเขานะที่อยู่ด้วยกันทุกวันเนี้ยเมื่อไหร่จะหมดความอดทนสักที เมื่อไหร่จะเบื่อเขาสักทีเมื่อไหร่จะเดินไปจากชีวิตเขาสักทีเมื่อไหร่จะไปเองจะให้เขาไปเขาไม่ไปเขาเป็นคนดีคุณ เขาเป็นคนซื่อสัตย์เขาเป็นคนดีเขาเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมจะให้เขาเป็นคนที่แบบเป็นคุณพ่อที่เลวร้ายเป็นคุณแม่ที่ไม่น่ารักให้เดินออกมาจากความสัมพันธ์ไม่ได้หรอกนะคะเขาจะให้คนของเขาเนี่ยเดินไปเองเบื่อเขาไปเองเกลียดเขาไปเองนะคะให้วิบากกรรมตรงนั้นน่ะไปตกอยู่ที่อีกคนนึงนะไม่ใช่เขาโอ้ยพ่อคุณนะคะแม่คุณใจดีเกินไป นะคะกลัวตัวเองบาปไง และความลับที่อยู่ในใจเขานะที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เขาได้ไปปรึกษาอาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นหัวหน้างานอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นพ่ออาจจะเป็นคนที่แบบเขาไว้ใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาด้วย นะคะกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ไอ้คนที่ให้คำปรึกษาเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ย ไอ้ที่ทนอยู่ไปเนี่ยอยู่เพื่ออะไร อยู่แล้วไม่มีความสุขเนี่ยอยู่ทำไม ทำไมไม่ไปเริ่มต้นใหม่ ทำไมไม่เลือกความรู้สึกของตัวเอง ไม่เลือกความสุขของตัวเอง ไม่เลือกหัวใจของตัวเองล่ะ ไอ้ที่อยู่ทุกวันนี้ไม่มีความสุข แล้วอยู่ทำไม นะคะ เขาก็ไม่กล้าที่จะตอบ เพราะว่า จะให้เขาแบบ เป็นคนไม่ดีนะ เป็นคนเลว เป็นคุณพ่อไม่ดี เป็นคุณแม่ไม่ดี จะทิ้งครอบครัวเก่าไปเริ่มต้นนะ มีชีวิตใหม่หาความสุขใส่ตัวเองไม่ได้ นะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า แม้เขาจะไปปรึกษาใครนะคะ เพื่อนๆ หรือว่าคนที่ให้คำปรึกษาก็บอกว่าถามใจตัวเธอเองสิ ว่า สิ่งไหนที่มันคืออนาคตที่ดีเพื่อตัวเอง เพื่อความสุขของตัวเอง ก็เลือกสิ่งนั้นแหละ เขาก็เลยตั้งดาบอยู่นะคะ ในใจของเขาก็คือ ก็ยังมีความที่แบบเหมือนสังเกต ดูพฤติกรรมของคุณอยู่นะคะ ดูว่าคุณเนี่ยคือแบบอาจจะดีเทียบเท่าคนที่เขาอยู่ด้วยหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่มันเหมือนกับว่าทำให้เขาไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจหรือเปล่า เป็นการส่องเป็นการดูพฤติกรรมของคุณก่อน ว่าคุณมีใจให้เขาไหม ถ้าเลือกมาอยู่กับคุณเนี่ยจะอยู่กันยังไง จะเป็นยังไง หรือว่าถ้าเขาเลือกที่จะอยู่ฝั่งโน้นแล้วมันมีอะไรดีกว่ากันหรือเปล่า หรือว่าทนทุกข์ทรมานแบบนี้ เขารอดูว่าหัวใจของเขาจะลืมคุณได้หรือเปล่า ถ้าลืมคุณได้เขาก็จะอยู่ฝั่งโน้นตลอดไป แต่ถ้าเขา เลือกความรู้สึกของตัวเอง เลือกที่จะทำตามหัวใจของตัวเอง เขาก็จะหันมาเลือกคุณ เหมือนเขาถือถ้วยอยู่หนึ่งใบอะ ถ้วยใบนี้นะ ก็ไม่รู้ว่า จะไปหาใคร จะไปมอบให้ใคร อันนี้ก็ถ้วย2ใบอีก ฉะนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ กับการที่จะเลือกอนาคต นะ ความรักของเขาระหว่างคุณ นะคะ นี่แหละคือเหมือนกับว่าคือต้องไปตรวจดวงชะตาแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นความลับที่อยู่ในใจเขานะคะ ตรวจดวงชะตาดูดวงส่วนตัวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ว่าคุณกับเขาเป็นคู่รักกันหรือเปล่า ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ